สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราไปที่ภาคใต้ นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เราจะมาบันทึกนกหัวขวานนะคะ เริ่มจากส่วนวงกลมนะคะปึ๊บ วงกลมเล็กๆที่เป็นส่วนหัวนะคะ ต่อมาก็เป็นส่วนลำตัวนะคะ เราก็ใส่รายละเอียด ส่วนหัวกันนะคะด้านเล็กก็แบ่งแถบ พื้นที่ปากนะคะ ยาวออกมานะคะ ลากเส้นปากนะคะ แล้วก็ แถบลูกตานะคะ ก็แถบลูกตาลงมานะคะ แถบด้านล่างส่วนที่เป็นหงอนนะคะ ลงมาถึงลำตัว แบ่งส่วนที่เป็นปีกนะคะ ส่วนหางนี่นะคะ ก็จะค้ำอยู่กับ ลำต้นนะคะ แล้วก็ส่วนขา ก็จะ ลากลำต้นนะคะ ต้นไม้ที่นกหัวขวานเกาะนะคะทำเส้นตั้งฉาก เมื่อเราได้โครงสร้างครบนะคะ ก็เลือกสีได้เลยนะคะ เราจะเริ่มที่ส่วน รวมๆนะคะ ก็คือส่วนหน้า สีขาวดำนะคะ ส่วนที่เส้นปากนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากที่ ตานะคะ เว้นลูกตานะคะทำเป็นวงไว้ แล้วก็ วงข้างในนะคะ แล้วก็เว้น วงขาวๆเป็นแววตานะคะ แล้วก็ถมดำ แล้วก็ถมดำลงมา เป็นเส้นคาดมากับส่วนหัวนะคะ จนมาถึงหงอน ส่วนบริเวณท้องนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับ สีดำเป็นขนสีดำแทรกดูเหมือนเป็นเกล็ดสีดำๆนะคะ หางสีดำ ค่ะ แล้วก็ตัดเส้นตรงส่วนที่เป็นปีกนะคะ ปีกสีเหลืองทองอมส้มเนี่ย แล้วก็จะมีบางส่วนที่มีสีดำแทรก เราก็ใช้สีดำ ตัดทำเส้น โดยรวมไว้นะคะ ลำตัวนะคะก็คือสีเหลืองทองเหลืองส้มนะคะ ทับลงไปในส่วนปีกนะคะ จากนั้นนะคะก็จะทำส่วนที่เป็น หงอนนะคะ เราจะได้ทราบหงอนสีแดง เพราะตัวนี้เป็น ตัวผู้นะคะ ขานะคะ ตีนนกขา เกาะอยู่ที่ข้างลำตัว แล้วก็ เพราะว่าเปลือกไม้จริงๆก็จะมีสีหลากหลายนะคะ มีสีน้ำตาลหลายสี น้ำตาลอมเขียวนะคะ ลงไปจนทั่ว เป็นตัวผู้นะคะ ใส่สัญลักษณ์ ตัวผู้ เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ นกหัวขวาน3นิ้วหลังทองตัวผู้นะคะ ที่เราบันทึกของเราเองนะคะ เราก็จะจำได้แม่นยำทุกครั้งที่ได้ออกไปสำรวจนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบันทึกไว้ด้วยนะคะ